สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นค่ะค่ะในชั่วโมงนี้คุณครูจะสอนในเรื่องของการเขียนสะกดคำตามคำบอกค่ะเชิญชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะหนูเก็บดินสอ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
หัวหน้าเสียงดังมากเลยค่ะปรบมือให้หัวหน้าด้วยค่ะ ว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ทำไมเก่งจังลูกแม่ว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง โอ้โหเยี่ยมเลยค่ะวันนี้เราจะเขียนตามคำบอก ทั้งหมด10คำพร้อมหรือยังคะ คำที่หนึ่งค่ะเขียนคำว่า มอเอียเมีย
มอเอียเมีย
เอยอเอยอรวมเรียกสระเอียเอยอเอยอรวมเรียกสระเอียเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อีนั้นอยู่ข้างบนยอก็ตามด้วยคนทรงแล้วก็รวมเรียกสระเอีย มีเออยู่ข้างหน้ามีอีอยู่ข้างบนสระอีมีกี่ขีดคะ
หนึ่งขีด
มีหนึ่งขีดค่ะลบออกค่ะสระอีมีหนึ่งขีดค่ะ ไปก็ลูก เอาใส่มาม้าเลยเร็วๆค่ะ เออียอ มีสระเออยู่ข้างหน้าค่ะแล้วก็มียอยักษ์อยู่ข้างท้าย มียอยักษ์ด้วยค่ะเออียอค่ะ หนูลุกขึ้นมานั่งนี่หนูไปนั่งนู่นค่ะ ค่ะ เลข4กับเลข5ปรับใหม่นะลูกมันตัวใหญ่เกินไปนะลูกนะ ใครเสร็จแล้วยกมือ ไหนเออียอเสร็จหรือยังเอนั้นอยู่นำหน้าอีนั้นอยู่ข้างบนยอคอตามด้วยคนมียอยักษ์ด้วยค่ะพวกเธอลดลงเรียนสระเอียเออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเฮเอนั้นอยู่นำหน้า อีนั้นอยู่ข้างบนยอคอตามด้วยคนโซเธอลดลงเรียกสระเอียเออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเอนั้นอยู่นำหน้า อีนั้นอยู่ข้างบนยอคอตามด้วยคนโซเธอลดลงเรียกสระเอียชัก คำที่สองพอเอียเปียค่ะลูกแม่พอเอียเปีย เอนั้นอยู่นำหน้า อีนั้นอยู่ข้างบน ยอคอตามด้วยคนโตเรือล้นรวมเรียกสระเอียชักแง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  เอาเขียนเลยค่ะพอเอียเปียค่ะ พอเอียเปีย ใครเสร็จแล้วชูมือ ไหนกูดูสิ เขียนได้สวยนะลูกแม่ถ้าใครเขียนสวยจะได้โชว์ผลงานด้วย ห้ามทำดำว่าเรากำลังสบายส่งเสียงดัง นักเรียน หาลอกเพื่อนได้ไหมเนี่ย ใครลอกเพื่อนไม่เก่งนะคะห้ามลอกเพื่อนนะนั่งเลยนั่งดีๆค่ะนั่งดีๆค่ะ เรากำลังระบายส่งเสียงดัง เอาหนูลุกขึ้นหนูไปนั่งแทนที่ หนูดีมานั่งข้างหน้าค่ะ ไปเร็วๆค่ะ ด่วนๆเลยค่ะ เร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ ไปเสร็จแล้วปอยเปียเอารีบใส่สิคะปอปลารีบเขียนสิคะลูกเร็วลูก จับดินสอดีๆลูกจับดินสอดีๆสอนเพื่อนด้วยลูกสอนเพื่อนด้วย สอนเพื่อนด้วย สระอีมีขีดเดียวค่ะสระอีมีขีดเดียวค่ะลบดีๆค่ะเขียนได้สวยค่ะเขียนได้สวยเขียนได้สวยค่ะเนี่ยตรงนี้ขีดออกค่ะใช้เนี่ยตรงนี้แม่ธาตุขีดดีๆค่ะเขียนลายมือให้สวยนะลูกนะอย่าลบออกสระอีมีกี่ขีดนะนักเรียน
หนึ่งขีด
เอ๊ะสระอะไรมีสองขีดลูก
สระอู
สระอือมีสองขีดแล้วมีตัวอะไรด้วย
โออา
ใช่แต่ถ้ามีตัวสะกดมีออ่างไหม
ไม่
เขียนวันที่ให้เสร็จนะลูกนะลูกแม่นะสระเอนักเรียนอย่าเขียนห่างพยัญชนะนะขยับเข้าไปไกลๆชาขยับแล้วก็ไปไกลๆชาขยับเข้าใกล้ๆหน่อยเข้าใจไหมคะ เราเข้าใจยกมือขึ้น แทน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  คำที่สาม ตอเอียเตียเตียงอเตียง มีตัวสะกดไหม มีตัวสะกดตัวอะไรสะกดตัวอะไรสะกด งองูสะกดตอเอียเตียเตียงอเตียงเอาเขียนเตียให้ได้ก่อน เขียนแม่กอกาให้ได้ก่อนตอเอียเตียก่อนเออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเออียอเออียอตอเต่าตอเอียเตียเตียงอเตียงนี่ตอเต่าก่อน โยรวมเรียกสระเอียเออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเออียอเออียอรวมเรียกสระเอียเอ ข้างบนแล้วก็ยอยักษ์แล้วก็ หนูมานั่งตรงนี้เลยลูกนี่มานั่งตรงนี้เดี๋ยวคุณย่า เออียอเออียอรวมเรียกสระเอีย เอได้โยนำหน้า ชักแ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 ก เอาใส่ยอยักษ์ด้วยเออียอนักเรียนขาสำรวจ ดูคำของตัวเองที่เขียนมาเมื่อกี้มียอยักษ์ไหม เอาฟังครูหาเรากำลังสบายส่งเสียงดัง ถ้าไม่มียอยักษ์เป็นสระเอียไหมลูก ไม่ใช่ต้องมีสระเอียด้วยต้องมียอยักษ์ด้วยใช่ไหมลูก คำต่อไปขอเอียเขียเขียนนอเขียน ตัวอะไรสะกดลูก นอหนู ในมาตราแม่อะไร ตัวสะกดในมาตราแม่กลอย่าสับสนหกตัวจำไว้นอนเนลิงเรือพายไปนอนหนูไส้ยิงไทยลอยจุฬาเวียนวนปืนกลรถยนต์บนถนนสับสนจราจรเรื่องสนามปาบานไว้วนปูนปูนล้นโดนขีดภาคเขียน อ้าวปีมารีปีเป๊ะ ตัวอะไรเนี่ยลูก ทอเอเทียเทียนเทียนลบออกก่อนค่ะพูดที่ทอเอเทียเทียนเทียน ต้องเป็นทอทหารก่อนลบออกลูกลบออกลบออกลบออก ขอเยเขียเขียนเอาเขียนก่อนใช่ไหมต้องเป็นขอไข่ขอเยเขียเขียนเอาเขียนสะกดดังๆขอไข่อะลูกขอเยเขียเขียนเอาเขียนลบออกก่อนค่ะ ขอต้องเขียนขอนะลูกนะ ขอเอียเออียอสระอีลงไป ยอพูดที่ยอ ใส่ลงไปค่ะยอ เออียอ ใส่ยอลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลยลูกใส่ลงไปเลย แล้วก็นอหนูสะกดใช่ไหม เก่งมากลูกเก่งมากเลยเขียนสระเอดีๆลูก อันนี้สระเอดีๆอย่าไปเขียนสระเอทีหลังมันจะนักเรียนขาเวลาเขียนสระเอียเธอเขียนสระเอทีหลังเหรอ ต้องเขียนก่อนใช่ไหมคะ ใครนั่งไม่สุภาพใครเล่นใครดื้อนะครูหักคะแนนเลยนะคะ ใครกระดิกเท้าก็หักคะแนนไม่สุภาพ นั่งดีๆนะลูกนะอย่าเล่นนะลูก ลบออกดีๆลูกลบออกดีๆใครเสร็จแล้วยกมือ นอนหนูเป็นมาตราแม่อะไรนะลูก แม่กลมีกี่ตัวตัวสะกดแม่กลมีกี่ตัวคะ
หกตัว
ตัวสะกดในมาตราแม่กลอย่าสับสนหกตัวจำไว้ นอนเล่นเรือพายไปนอนหนูใส่หญิงไทยลอยจุฬาเวียนวนปืนกลรถยนต์บนถนนสับสน เริ่มสลานมาวางไว้วนปูดปูนล้นโดนขีดภาพเขียนมานั่งนะค่ะ
มันรับแบบนี้
อ้าวปีมารีปีนักเรียนขาหันหน้ามาหากระดานอย่าหันหน้าไปข้างหลังนะลูกนะ คำต่อไปทอเยเทียเทียนอเทียน ทอทหารใช่ไหมคะ สะกดดังๆทอเยเทียเทียนอเทียน เขียนให้สวยนะลูกแม่นะ ทอเยเทียเทียนอเทียนใครเสร็จแล้วยกมือ ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆแล้วลดมือลงโยกซ้ายโยกขวา ชูมือแล้วขึ้นมาตรงๆ ยักไหล่ใส่เอวไปมา ยอยักษ์ด้วยค่ะ โยกซ้าย ถึงถึงพวกคนถึงได้ดังเลย เยี่ยมมาก ยอเอียเสียเสียมอเสียง
เสียเสียเสีย
เออียอเออียอโรงเรียนสาระเอียเออียอเออียอโรงเรียนสาระเอียเฮ้เอนั้นอยู่นำหน้า อีนั้นอยู่ข้างบน บนตกนรกเราเรียนสระเอียชาติแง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 
ช้าง
ชาแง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 ชาแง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  ใครเสร็จแล้วสอยเสียเสียมอเสียง
เสียเสีย
ต่อไปค่ะ นักเรียนขาเงยหน้าขึ้นโบกมือหนึ่งครั้ง อะไรนะที่ร้อง ไม่อะไรนะที่มันร้อง นักเรียนเขียดร้องยังไง ฮะ เดี๋ยวค่ะ เขียดร้องแอบแอบแอบเหรอ เอาเดี๋ยวฟัง น้องก้าวบอกว่าเขียดร้องจิ๊บจิ๊บจิ๊บ เขียดร้องยังไง
มันคล้ายๆไก่อะ
นักเรียน เอ้า เขียดร้องยังไงเขียดร้องยังไง พอถ้าร้องมากๆเดี๋ยวงูมันจะมาด้วย ขอเยเขียเขียดอเขียด
เขียเขีย
ตัวอะไรสะกดคะ
นอน
อ่ะเขียดตัวอะไรสะกด
นอน
รอเด็กสะกด ขอเยเขียเขียดอเขียดขอเยเขียเขียดอเขียดขอเยเขียเขียดอเขียด
เขียเขีย
ใครจะได้ยกมือค่ะ อ้าวใครสวยได้โชว์ใครสวยได้โชว์ใครสวยได้โชว์ ต่อไปค่ะ รอเอียเรียเรียงอเรียง รอเอียเรียเรียงอเรียง เรื่นเรื่น เรื่นเรื่น เรื่นเรื่นเรื่น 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 เรื่น รอเอียเรียเรียงอเรียงเสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้ว
เอ้าบอใบไม้สะกดบ้าง สอเอเสียเสียบอเสียบ
เสีย
ตัวอะไรสะกด
บอใบไม้
บอยไม้สะกดสอเอเสียเสียบอเสียบ
เสียเสียบอ
บอยไม้สะกดนะลูกนะ สอเอเสียเสียบอ เสียบ
เสร็จครับ
รอเอียเสียเสียบอเสียบ เสร็จยังคะ นักเรียนขา ปรบมือหนึ่งครั้ง ขันไก่หนึ่งครั้ง ร้องลิงค่ะ มึก เธอจะทำอะไรเมื่อตะกี้
จะทำเหมือนลิง
เอาทำให้ครูดูสิลูก โอ้โห เหมือนมากเลยปรบมือให้หมึกด้วยค่ะ หมึกได้ลำสวยนะหมึก เอาเดี๋ยวให้หมึกลำหันหน้ามาหาครูนะลูกนะเดี๋ยวเราร้องเพลงตัวสะกดนะมาตาแม่คนอย่าสับสนหกตัวจำไว้ นอนเนนเนเรือพายไปนอนหนูไก่หินไก่รถจุฬาเสียงบนปืนบนรถยนต์ คุณล้นดนจิตภาคเพียร โอ้สุดยอดเลยตบมือให้หมึกด้วยค่ะ เอาขอลำทุกคนหน่อยเพราะว่าทุกคนอยากรำตัวสะกดนะมาตาแม่คน นอนเนนเนเรือพายไปนอนหนูไก่หินไก่รถจุฬาเสียงบนปืนบนรถยนต์ คุณล้นดนจิตภาคเพียรคุณล้นดนจิตภาคเพียรอ้าว พี่มาเลยปีไปคำสุดท้ายจะเขียนคำว่าอะไรนะ รอยเรียเรียบอเรีย ตัวอะไรสะกดลูก บอยไม้สะกดบอยไม้ลากไปตามเส้นตรงๆนะลูกนะอย่าให้โวเว้าขึ้นไปข้างบนนะลูกไม่สวยค่ะ แทนทะเลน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 เอารอดู แทนทะเลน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  อ้าว นั่งที่ค่ะแทนทะเลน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  เอานั่งที่ก่อนลูกขานั่งที่ก่อน นั่งที่ก่อนมาเดี๋ยว โอเคค่ะ เอาปรบมือหนึ่งครั้ง ปรบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง โอเค โอเคค่ะมาค่ะมาค่ะ โอเคค่ะมาค่ะมาค่ะลูกขามา แทนทะเลน อ้าว เอาเงียบๆนะลูกค่ะ คำที่ผสมสระเอียค่ะนี่ค่ะ จะเห็นได้ว่านักเรียนจะเขียนสะกดคำ ได้ถูกต้องนะคะแล้วก็ ลายมือสวยงามค่ะ ลายมือสวยงามทุกคนเลยค่ะ นี่ค่ะ พอนักเรียนเขาเขียนถูกต้องนะคะเขาก็อยากนำเสนอผลงานนะคะนี่ค่ะ นำเสนอให้กับ ผู้ชมได้ดูนะคะว่า นักเรียนเขียนสะกดคำได้ถูกต้องนะคะแล้วก็เขียนลายมือสวยเนี่ยค่ะนี่ค่ะ ให้ดู ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ครูพันธุ์ ตุลากันขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านนะคะที่ให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็รวมถึงผู้ปกครองนักเรียนด้วยนะคะแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูพันธุ์ ตุลากันครูพันธุ์ก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการสร้างสรรค์พัฒนานวัตกรรมแล้วก็ ถ่ายทอดเทคนิคการสอนให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาได้นำไปปรับประยุกต์ใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนในการพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ 100% ค่ะขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทุกท่านว่า เราต้องสู้นะคะอย่าท้อแท้โดยเฉพาะครูที่สอนป.1 ต้องเอาใจใส่ดูแลนักเรียน ด้วยจิตวิญญาณในความเป็นครูนะคะมุ่งมั่นพัฒนานักเรียนมีจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะคะสอนเต็มเวลาเต็มความสามารถอุทิศทุ่มเทเสียสละดูแลนักเรียนให้ทั่วถึงนะคะดูแลนักเรียนให้ทั่วถึงแล้วก็เต็มตามศักยภาพนะขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ นักเรียนคะสวัสดีค่ะ